แต่บางคนรักษาศีลดีนะแต่ไม่เคยฟังธรรมสั่งสมสุตตะ นะ ศีลดีไม่เคยฟังธรรมสั่งสมสุตตะพวกนี้ไปอบายได้บางคนทุศีล นะแต่เคยฟังธรรมสั่งสมสุตตะในคำตถาคตนะนั่งสมาธิภาวนาให้คนนี้พ้นอบายได้ น้ำหนักอะไรมากกว่ากันนะ น้ำหนักการฟังธรรมการเข้าใจธรรมะการมีสมาธิมากกว่า นะ โยมให้ทานไปทั้งชีวิต นะศีลยังบกพร่องได้จริงไหม โจรก็ทำทานเป็นแต่ให้โจรมารักษาศีลเริ่มยากใช่ไหม พอโยมรักษาศีลดีนะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงจิตโยมยังฟุ้งซ่านไหม ยังฟุ้ง คิดโน่นคิดนี่นั่งสมาธิแค่นาทีเดียวก็คุมจิตไม่อยู่ใช่ไหม ยากขึ้นอีกนิดหนึ่ง แต่คนมาทำสมาธิฝึกจิตได้จิตสงบตั้งมั่น เห็นเกิดดับโอ้สรรพสิ่งไม่เที่ยงปล่อยวางหลุดพ้นไปแล้วอันนี้ยังนั่งทำทานอยู่เลยอันนี้ยังรักษาศีลอยู่เลยอันนี้หลุดพ้นไปแล้ว ใช่ไหมพ้นจากกรรมไปแล้ว อะไรน้ำหนักมากกว่าล่ะ การกระทำใด ที่ทำแล้วเป็นเหตุให้ จิตหลุดพ้นเข้ามรรคผลนิพพานพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ <coughs> การกระทำนั้นมีอานิสงส์มาก ลัดสั้นเร็วตรงง่าย นะ ดังนั้นถ้าโยมมีองค์ความรู้เนี่ยองคุลิมานะฆ่าคนมา900กว่าคน โยมยังฆ่าคนไม่ถึง900ใช่ไหม หลุดพ้นได้นะยังหลุดพ้นได้ นะยังมีสิทธิ์องคุลิมายังเป็นพระหลานได้ นะ แต่ถ้าโยมฆ่าคนเดียวนะไม่ต้องถึง100หรอก คือฆ่าพ่อหรือฆ่าแม่เรียบร้อย นะไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นได้ แต่เฉพาะในชาตินั้นนะ ชาติหน้านะไปแก้ต่อได้ แต่ต้องไปรับกรรมในอเวจีมหานรกก่อน แล้ว หลังจากนั้นขึ้นมาเนี่ยก็ สามารถที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นอริยบุคคลได้ต่อ นะ ดังนั้นโยมต้องรู้น้ำหนักของการกระทำว่า ทำอะไรแล้วเนี่ยได้ผลอะไร นะ โยมผู้หญิงอยากสวยอยากรวยอยากสูงศักดิ์ไหม <coughs> ต้องไปบนหัวหมูที่ไหนป่ะ ต้องไปบนละครที่ไหนไหมไม่ต้อง ต้องไปบนผีเจ้าปู่เจ้าที่อะไรไหมไม่ต้อง โยมทำยังไง ใครรู้เหตุปัจจัยบ้าง ใช่ไหม เหตุปัจจัยของการสวยรวยสูงศักดิ์ผู้เจ้าบอกว่า มาตุคามแปลว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะต้องไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธหรือความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ โยมทำได้ไหมล่ะ และเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นมาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ย่อมเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนักและเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ครบเลย